มาแล้วนะคะนี่เลย Oppo Ace ทู ค่ะ อันนี้จะเป็น Eva Limited Edition นะคะ เขาทำขึ้นมาเพื่อฉลองครบรอบ สามสิบ ปี Evangelion นั่นเองค่ะ ปีที่แล้วเนี่ยมี Gundam Edition ไปแล้ว คราวนี้มาดู Eva Limited Edition กันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไง ไปแกะกล่องกันเลย มามาเริ่มแกะกล่องกันดีกว่านะคะ กล่องเนี่ยมีขนาดใหญ่มากเลย แล้วก็เออเรียกว่าแฟนๆ Evangelion เนี่ยน่าจะต้องปลื้มมากๆเลย แต่เดี๋ยวบอกก่อนนะคะว่าไม่ได้เป็นแฟน Evangelion เนาะ แล้วก็แทบจะไม่คุ้นเคยเลยอะไรที่ผิดพลาดไปขออภัยก่อนด้วยนะคะ มางั้นเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยละกัน เจ้าตัวนี้นะคะวางขายแค่ในประเทศจีนนะตอนนี้นะคะอ่ะพอเปิดออกมาปุ๊บค่ะ เราจะเจอกับอันนี้ กล่องของมันนะคะ กล่องของมันอันนี้จะทำเป็นทรงที่เขาเรียกว่า entry plug เนาะ อุ้มไปอ่านมาเขาบอกว่าเวลาเราจะเข้าไปอยู่ใน Evangelion อ่ะ เราจะต้องเข้าไปอยู่ใน entry plug นี้ก่อนแล้วเขาจะเสียบเข้าไปในตัว Evangelion อีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง กล่องทำออกมาได้เก๋ดีเนาะ แล้วอุ้มก็รู้สึกว่าเออ เป็นอะไรที่แปลกดีค่ะ ไม่ค่อยเห็นชาวบ้านชาวช่องเขาทำกันมา เดี๋ยวอุ้มเปิดให้ดูเลยนะคะ ดึงเปิดเลย โอเค ดึงออก อุ้ย มันค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียวนะคะ นี่ก็จะมีเขียนอยู่ว่า Oppo Ace ทู นะคะ ตรงนี้นะ เป็น Eva Edition นะคะ แล้วก็จะมีเขียนตรงนี้ว่า Eva ศูนย์หนึ่ง เห็นไหม เป็น Eva ศูนย์หนึ่ง ค่ะ เฮ้ย อย่างเท่ อย่างเท่เลยอ่ะ หมุนออกมานะคะ เฮ้ย เก๋อ่ะ เป็นการ unbox ที่เท่มากนะคะ เท่มากเลย ปึ๊บ อ๋อ แล้วก็อ่ะชิ้นแรก ชิ้นแรกนี่เป็นตัวมือถือ ระวังร่วงนะ นี่เมื่อกี้ถ้าอุ้มหงายอยู่นี่ร่วงไปแล้วนะคะ อันนี้คือตัวมือถือนะคะ อ่ะเดี๋ยววางไว้ก่อน ที่ตัวของมันนะคะ จะมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นตัวมือถือเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าดีไซน์แอบให้ดูกันหน่อยแป๊บนึง จะบอกว่าสีสวยมาก ปึ๊บ ดูดิ เดี๋ยวอุ้มแกะให้ดูนะคะ แป๊บนึง โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นชอบชอบชอบ รู้สึกว่า Oppo ทำอะไรแปลกใหม่ดีนะคะ แล้วก็เปิดมาค่ะก็จะเจอกับตัวนี้ อุปกรณ์มันจะมีเป็นเคสมาให้นะคะ ก็จะเป็นสีของ Eva ศูนย์หนึ่ง เนาะ เป็นสีม่วงตัดกับสีเขียวแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์นะคะ อันนี้จะเป็นสายชาร์จเนาะ สายชาร์จดูสีหัวมันเป็นไง อ่า สายชาร์จก็จะเป็นหัวสีแดงนะคะ สีเทาเทาแดงอยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้คือสายชาร์จนะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ หูฟัง หูฟังก็จะเขียนว่า Nerve นั่นเองนะคะ นี่เขียนว่า Nerve นะคะ องค์กรของเขานั่นเองนะคะ เป็น Nerve แบบนี้ แล้วก็จะมีสายชาร์จ อ่า ตัวปลั๊กนะคะ หรือว่าตัวอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ตัวนี้ก็เขียนว่า Nerve เช่นเดียวกันนะคะ คือเก๋มากอะ่ะ เดี๋ยวจะวางแบบครบชุดให้ดูนะคะ เห็นไหมที่วางอยู่บนโต๊ะตอนนี้นะคะ แล้วก็ตัวเคสเนี่ย เป็นเคส แบบซิลิโคนนะคะ ด้านหลังก็จะแข็งๆนิดนึง แล้วก็ตรงนี้ด้านในเนี่ยจะเป็นแบบซิลิโคนค่ะ ก็จะนิ่มๆที่ขอบด้านข้างนะคะ ด้านหลังอ่าก็จะมีเขียนว่า เอ ที Fill นะคะ แล้วก็จะมีเป็น Emergency Eva หนึ่งค่ะ แล้วก็ Evangelion อยู่ตรงนี้นะคะ สีสวยมาก คือเอาจริง ถ้าตัดความเป็นแฟน Evangelion ออกไปอ่ะ ก็จะบอกว่าชอบมาก ชอบสีมันมากนะคะ สีสวยมากจริง อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีเป็น นี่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 ที่จิ้มซิมนะคะ เอาออกไงอ่ะ อ๋อ อยู่อย่างนี้นะคะ ถ้าใครที่ดูเนี่ยก็จะรู้เลยว่าอันนี้ก็คือลองจินุสนั่นเองนะคะ ก็เป็นหอกลองจินุสนั่นเองนะคะ ดูเท่มาเท่มา อืมอย่างเท่เลย อ่ะ ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ หอกนะคะ วางไว้ก่อนนะ แล้วมีอะไรอีก อ๋อ อันนี้ไม่มีอะไรค่ะ ก็เป็นคู่มือการใช้งานย่อๆนะคะ มาดูที่ตัวเครื่องกันดีกว่า แกะเลยนะ โอ้ สีสวยมาก confirm ว่าใครที่ชอบมือถือสีม่วงนะคะ ต้องชอบเจ้าตัวนี้มากแน่นอนอ่ะ คือสีด้านหลังนะคะ มันม่วงเนาะ แล้วก็การดีไซน์ของตัวเครื่องนะคะ ก็ดูเก๋ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะคะ เห็นไหมตรงช่วงกล้องตัวนี้ค่ะ ก็จะมีล้อมรอบด้วยสีเขียวเนาะ คือหน้าตาของ Evangelion Eva ตัว Eva ศูนย์หนึ่ง เนี่ย หน้าตาเขาจะใช้เป็นสีม่วงกับสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ แล้วจะมีระบุด้วยตรงนี้ว่า ศูนย์หนึ่ง วางดีไซน์กล้องได้เก๋มากนะคะ แล้วก็ลวดลายบนตัวเครื่องเนี่ย ถือว่าทำออกมาได้ เฮ้ย น่าสนใจอ่ะ สวยจังเลยอ่ะ สเปคตัวนี้จะไม่ได้แตกต่างอะไรกับตัว Oppo Ace ทู ปกตินะคะ ก็จะคล้ายๆกัน แล้วก็นี่ตรงนี้ก็จะเป็นตัว เร่งเสียงลดเสียงนะคะ จะเป็นสีเขียวเหมือนกันนะ แบบนี้สีเขียวนะคะ อีกด้านหนึ่งอันนี้ปุ่ม power ก็สีเขียว และ wallpaper ก็เป็นลาย Eva ศูนย์หนึ่ง เช่นเดียวกันค่ะ คือเรียกว่าจัดเต็มมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าตาอุปกรณ์เสริมนะคะ wallpaper รวมทั้งริงโทนด้วย ใครที่อยากได้เดี๋ยวอุ้มลองใส่เคสให้ดูเลยว่าเป็นยังไงนะคะ อุ้มสวมเคสให้ดู ใส่เคสเสร็จเรียบร้อยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็น wallpaper แบบนี้เนาะ ตั้งแต่ตั้งแต่ออกมาจากศูนย์เลยนะคะ แต่ว่ายังไม่มีขายในไทยนะ <laughs> แล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าเมืองไทยจะเอาเข้ามาขายเมื่อไหร่นะคะ แต่อุ้มเชื่อว่าแฟน Evangelion เนี่ยหน้าถึงจะเป็นเครื่องนอกก็น่าสอยแหละ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ราคาขายที่จีนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ถึง สองหมื่น บาทค่ะอ่ะก่อนจะจบกันไปนะคะ เดี๋ยวมาเล่าสเปคให้ฟังกันคร่าวๆนิดนึง จริงๆ สเปคไม่ได้ต่างกับตัวก่อนนะคะ ก็ยังคงเป็น Oppo Ace ทู อยู่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมากับหน้าจอ โอ แอล อี ดี Display ขนาด หกจุดห้าห้า นิ้วนะคะ ความละเอียดระดับ Full เอช ดี นั่นเองค่ะ แล้วก็ใช้ชิปเซตที่เป็น Snapdragon แปดหกห้า นะคะ แล้วก็ให้แรมมา แปด กิก รอมเนี่ยให้มา สองร้อยสิบหก กิกค่ะ ก็เป็น ยู เอฟ เอส นะคะ สามจุดศูนย์ อีกด้วย กล้องนะคะ กล้องเนี่ยมีดีไซน์ที่แตกต่าง แต่ว่าตัวสเปคนะคะ จะเป็น เลนส์หลักนะคะ เป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มีเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเลนส์นะคะที่เป็น Depth นะคะ สอง สอง ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ที่เป็นขาวดำอีก สอง ล้านพิกเซลนั่นเอง กล้องหน้านะคะจะเป็น สิบหก ล้านพิกเซล อยู่ตรงนี้นั่นเอง อยู่ตรงมุมๆตรงนี้นะคะ เหลี่ยมๆฟึบ อ่า หน้าจอก็จะมีแค่บริเวณที่เป็นจอกับที่เป็นกล้องหน้าตรงนี้นะคะ ถือถนัดมือดีแล้วก็น้ำหนักอุ้มว่ากำลังพอดีเลยแหละ ตัวนี้นะคะให้แบตมา สี่พัน มิลลิแอมแปร์ค่ะ แล้วก็มีระบบนะคะที่เป็น SuperVOOC สองจุดศูนย์ หกสิบห้า วัตต์นะคะ มาให้อีกด้วยค่ะ ไร้สายเนี่ยที่ สี่สิบ วัตต์ค่ะ เอ่อ รันด้วย Android เวอร์ชันสิบ นะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ แล้วก็น้ำหนักอย่างที่บอกไปนะคะว่าน้ำหนักกำลังดีถึงใส่เคสตัวนี้ก็ยังโอเคเลย น้ำหนักตัวเครื่องของมันเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัมนะคะ สวยงามเลยอุ้มเชื่อว่าแฟน Evangelion นะคะ ต้อง มาเอามาครอบครองสักตัวหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ ถ้ามีอะไรแปลกๆ อุ้มจะเอามาแกะกล่องให้ชมกันอีก วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ